ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า
เอ่อ
เปิดประตูจ้ะ
คุณละอองดาวยังออกไปไม่ได้ครับคุณกรกฎโทรมาสั่งไว้ว่าให้รอพบท่านก่อนครับ
อ้าวทำไมฉันจะออกไปไม่ได้ฉันจะไปทำงานนะเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
แต่ว่าคุณกรกฎสั่งไว้
เอ๊ะยังไงของนาย ฉันบอกให้เปิดประตูเดี๋ยว
เธอจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะลองดาว
คุณไม่มีสิทธิ์มากักขังหน่วงเหนี่ยวดิฉันนะคะ
ทำไมจะไม่มี พี่มีสิทธิ์ เพราะพี่ต้องดูแลทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไข นี่เธอกำลังจะไปที่วังนพดลใช่ไหม
ใช่ดิฉันกำลังจะไปที่วังนพดล
ที่นั่นมันมีอะไรดีนะเหรอเธอถึงอยากไปนักอะ
ก็อาจจะมีเสด็จที่ทรงเมตตา มีเพื่อนในวังที่จริงใจ แล้วก็มีเจ้าคำอินด้วยนะคะที่ทรงเสน่ห์
นี่เธออย่าลืมนะว่ากฎที่บ้านเบญจรงค์เนี่ย เธอห้ามออกจากบ้านนี้เกินสิบห้าวัน ถ้าไม่งั้นเธอก็ต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกหนึ่งปี
คุณได้แต่งงานกับคุณพดาชมัยแน่ค่ะไม่ต้องห่วง เมื่อคืนดิฉันกลับมาค้างที่นี่แล้วหนึ่งคืนแล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่ดิฉันจะไปที่วังนพดลอีกสิบสี่วันดิฉันจะกลับมาค้างที่นี่อีกหนึ่งคืนดิฉันไม่ได้ออกจากบ้านเบญจรงค์เกินสิบห้าวัน
นี่เธอตั้งแง่กับพี่เหรอ
คุณก็เอาทนายมาฟ้องดิฉันสิคะยังไงวันนี้ดิฉันก็จะกลับวังนพดล
นี่เธออย่าท้าพี่นะ
ดิฉันไม่ได้ท้าคุณเอาทนายมาฟ้องดิฉันได้เลยถึงยังไงวันนี้ดิฉันก็จะกลับไปที่วังนพดล แล้วเรื่องค่าเสียหายกับประตูนี่แล้วก็ไม่ต้องฟ้องทนายนะคะ ดิฉันยินดีจ่ายให้เลยมาเก็บเงินได้ที่วังนพดลเลยค่ะ
ดาว
ชน
ได้ข่าวเธอกลับไปอยู่เบญจรงค์แล้วเหรอ
แต่เดี๋ยวฉันจะกลับมาอยู่ที่นี่อีกสิบสี่วัน
สิบสี่วัน ทำไมต้องสิบสี่วันน่ะ
ก็ตามเงื่อนไขพินัยกรรมอะ ในเมื่อเขาเอาเงื่อนไขพินัยกรรมมาเล่นงานฉันฉันก็จะแก้เผ็ดเขา
โอ๊ย ทำไมต้องมากักขังหน่วงเหนี่ยวไว้แบบนี้ด้วยนะที่ผ่านมามันยังไม่สาแก่ใจหรือไง
ก็คงเพราะว่าฉันเป็นอุปสรรคของเขาว่าทำให้เขาไม่ได้แต่งงาน
อ้าว นั่นมันรถท่านอายุนี่ อืม หมู่เนี้ยท่านเด็ดวังนี้บ่อยเหมือนกันเนาะ
ท่านชายไหมคะ
ขอบคุณมากนะ แล้วคุณกับนายกรกฎเป็นไงบ้างล่ะ
เราก็ ยังเป็นปกติดีเพคะ
ปกติเหรอ ถ้าปกติก็หมายความว่ายังไม่ลงรอยกันเหมือนเดิมนะสิ
หม่อมฉันคงเป็นน้องสาวที่แย่มากเพคะ หาเรื่องขัดใจพี่ชายอยู่เรื่อย
ฉันไม่รู้นะว่าระหว่างคุณกับนายกรกฎเนี่ยมันมีเรื่องอะไรกันอยู่ถึงจะขัดใจกันอยู่เสมอเนี่ย มันไม่มีทางที่จะประนีประนอมกันได้เลยเหรอ
คงเป็นไปได้ยากเพคะ
อืม นายกรกฎเป็นเพื่อนฉันก็จริงนะ แต่ถ้าเขาทำอะไรให้คุณอึดอัดใจแล้วก็ บอกฉันได้ ถ้ามีอะไรที่ฉันพอช่วยได้ ฉันยินดี จะต้องให้ฉันลงโทษนายกรกฎยังไงถึงจะสาสมใจคุณ จะต้องโบยตีหรือว่าจะจับถ่วงน้ำดีล่ะ
เอ่อ ขอพระทัยเพคะ แต่ถ้าจะให้ดีหม่อมฉันอยากเอาไปต้มซุปมากกว่า
ต้มซุปเลยเหรอ นี่ ถ้าต้มซุปเนี่ยนะ ก็คงไม่ต้องใช้ใบไอ้นี่มั้ง
ชนทิชา หลานชายฉันคนนี้ไม่เคยอ่อนไหวกับผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลยนะ
ไม่ว่าใครที่ได้รู้จักกับดาวก็คงอดรักแล้วก็เอ็นดูไม่ได้เพคะ
ถ้าละอองดาวมีใจให้กับสดายุก็ดีหรอก แต่ยังยังอ่านเขาไม่ออกเลยว่าเขาคิดยังไง เด็กคนนี้อ่านยากจริงๆ
แต่คงไม่ยากเกินกว่าสายพระเนตรของเสด็จย่าหรอกเพคะ ใครกันที่จะมองข้ามสุภาพบุรุษอันเป็นที่หมายปองอย่างท่านอายุได้คะเสด็จย่า แล้วยิ่งถ้าเป็นพระประสงค์ของเสด็จย่าด้วย ดาวคงไม่ปฏิเสธอะเพคะ
แต่ไม่ใช่ละอองดาวคนนี้แน่ ถ้าเขาจะรักใคร เขาจะรักด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยว ไม่ใช่มีใครมากำหนดให้ แล้วนี่มีความรู้สึกว่า เขาทั้งสองมีอะไรที่เหมือนกันเหลือเกิน มีอะไรที่คล้ายกันอย่างประหลาด